ตบน้องทำไม ฮะ ตบน้องทำไมอ้วน อ้วนเอ้ย โอ้ยนั่งทำอะไรกันเนี่ยฮะเรียงรายกันเป็นแถวเลยนั่งทำอะไรกัน ฮะใหม่ๆนี่เห็นแต่ก้นใหม่ๆ ทำอะไรกัน ฮะ อือหือเดี๋ยวนี้เดินทั่วบ้านแล้วนะ เดี๋ยวนี้เด็กน้อยเดินทั่วบ้านแล้วนะ สมซ่าเอ้ยสมซ่านอนอยู่ตรงนู้นนะคะ นอนอยู่ตรงนู้นสมซ่า เดี๋ยวนี้เด็กน้อยเดินทั่วบ้านแล้ว เต้าเต้ามานี่มาเต้าเอ้ย ข้าวเจ้ามานี่เร็วข้าวเจ้ามา ข้าวเจ้ามานี่มา เร็ว ข้าวเจ้ามา เร็ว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  มานี่อ่ะแม่ มานี่มา เต้ามา เต้ามา เร็ว มานี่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  เร็ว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 วิ่งมา วิ่งมาหาแม่ <laughs> เอ้ยดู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 น่ะเริ่มเริ่มเริ่มบันเทิงกันแล้วน่ะเริ่มบันเทิงกันแล้วน่ะ ไอ้เจ้าดอดอดวงดีอ่ะดอดวงดี กับแต้มอ่ะวิ่งไล่กันแล้วนะคะ โอ้ยนี่ก็ปีนแม่นี่นี่นี่มาแล้ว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  <laughs> เต้าเลยน้องมาพอดีเลย เต้า เต้าเอ้ยถ่ายไม่ทันตอนไล่น้องมาเนี่ย ฮะ พิเศษก็อยากจะลุก เอ้ย ปีนแม่หรอก วิ่งไล่กันมาเหรอ โอ้ยเต็มแม่ไปหมดเลยดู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  ดูปีนป่ายกันดู เต็มไปหมดเลย เต้า เต้าเต้าโอ้ยแม่เขามีความสุขมากเลยนะคะ ดูหน่อยแม่แก้วตามีความสุขมากเลย มีความสุขที่ลูกเขาปลอดภัยมั้งเขาคิดว่าเขาอยู่นี่แล้วปลอดภัยที่สุดอะ น่ะดูวิ่งเล่นไล่กันนะคะ อยู่นี่เขาปลอดภัยที่สุด ไปเต้าเต้าชวนน้องไปนู้น เต้าชวนน้องไปนู้น ไปเร็วๆไปทางนู้นไปเล่นกันทางนู้น <laughs> อย่ามาเล่นใกล้พี่วิเศษเขา <laughs> นู้น ดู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 โอ้ยคึกคักกันน่าดูเลย คึกคืนพี่ประเสริฐนอนแล้วเนี่ย คึกคืนกันน่าดูเลย ซัมซ่าเอ้ยซัมซ่ามาเล่นกับเขาลูกมา ซัมซ่า แต่มานี้ใหม่ใหม่ ใหม่ๆมาลูกมา โอ้ยสองดอนี่เนาะ สองดอนอย่าไปใกล้พี่วิเศษเขาเดี๋ยวโดนงำ สองดอนนี่ไปทางโน้น สองดอไปทางโน้น <laughs> มันจับปูใส่กระด้งเลยเออจับไว้ช่วยแม่จับไว้ช่วยแม่จับไว้ลูก เต้าช่วยแม่จับไว้เออช่วยแม่จับเต้าเต้าดึงขาน้องไว้ <laughs> เออเออเอออ่าช่วยแม่จับไว้เออกอดไว้กอดไว้เต้า กอดไว้หนุนวิ่งไปนู่นละ กอดไว้ กอดขาน้องไว้เออกอดกอด <laughs> เต้าเออเอาเต้า กอดไว้ <laughs> เก่งจังเลยเต้าเนี่ยเอ้ย เก่งจังเลยเต้าอ่ะ ไปทางโน้นทางโน้นแต้มแต้มเอ้ย แต้ม อย่าพาน้องไปใกล้น้ำลูกมานี่มา แต้มมาเล่นทางนี้ <laughs> เต้าเต้ากอดน้องไว้ แต้มเอ้ยพาน้องมาทางนี้ลูกมาแต้มดูหน้าดูหน้าแต้มแต้มเอ้ยแต้มแต้มหน้าตาตลกมากเลยแต้มอ่ะ เอ้ยชลมุนวุ่นวายเหมือนจับปูใส่กระด้งเลยนะคะ โอ้โอ้โอ้อย่าไปใกล้พี่วิเศษเขานี่พี่วิเศษมองแล้วมองตาขวางแล้วดูสายตาพี่วิเศษก่อน ตาขวางแล้ว ตาขวางแล้วเออ เออ งำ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  งำงำโอ้ยมาเร็ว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 ไปนู่นแล้ว โอ้ยกล้องตามไม่ทันเลยกล้องคนแก่ก็อย่างนี้แหละเออไม่ใช่กล้องวัยรุ่นอ่ะไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วโอ้โห กล้องคนแก่ก็อย่างนี้แหละเอา ไปดึงอาหารลงมา ถุงอาหาร โอ้ย ชนมุนวุ่นวายบันเทิงบันเทิงศิลป์อ้าวล้มกล่องอาหารเอ้ยถุงอาหารลงแล้วคณินคณินฟิต อันเก่าเหลืออยู่ก้นถุงนะคะอันใหม่ผู้ใหญ่ท่านส่งมาอีกแล้วสองกระสอบนะคะท่านให้ความเมตตาทุกเดือนเลยนะคะนี่อันเก่าก็ก้นถุงละอันนี้อันเก่านะคะจะหมดละ ไหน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  ไหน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 เดี๋ยวเข้าไปในถุงแล้วออกมาไม่ได้มานี่มานี่ไม่เก็บถุงดีกว่ามันจะหมดแล้วถอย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  จะหมดแล้วอันนี้จะหมดแล้วนะคะใกล้หมดแล้ว เก็บก่อนเก็บก่อนถ้างั้นเก็บก่อน อืม เออโอ้โห วิ่งสี่คูณร้อย โอ้โห สี่คูณร้อยเลย ดวงเดือน โอ้โห ดวงดาวดวงเดือน อยู่กันเต็มเลย โชกุนอยู่ในห้องอยู่กันเต็มเลย แต้มแต้มพาน้องวิ่งมาทางนี้แต้ม มาทยอยขึ้นมา ทยอยขึ้นมา ป๊าบที่โต หลายแท้ ลูกผู้ใดน้อบาดนี้น้อ ลูกไผน้อมาคือหลายแท้น้อ ลูกผู้ใดน้อ ลูกพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หลายคัก ถ้าไม่ได้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ช่วยเลี้ยงนี่คงเลี้ยงไม่ไหว <laughs> กินเก่งกันมากเลยอาหารเม็ดนี่วันหนึ่งหลายกิโลเลยมั้ง <laughs> ไม่อยากนับ <laughs> ไม่อยากนับนะคะ แม่เกียงโชคดีมากที่มีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ช่วยเลี้ยงนะคะ ถ้าไม่มีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ช่วยเลี้ยงนี่ก็คือ อาการหนักพอสมควร <laughs> อาการน่าเป็นห่วงเลยนะคะ เดี๋ยว ท่านนี้ก็ซื้ออาหารเม็ดท่านนี้ซื้ออาหารเปียกก็ช่วยๆกันก็ทำให้แม่เกียงก็เบาบางลงไปนะคะถ้าไม่ได้พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านช่วยกันนี่ก็ แย่เลยทุกท่านหลายๆบางหลายๆท่านก็ช่วยดูโฆษณาให้นะคะทำให้มีรายได้จาก YouTube เพื่อได้ดูแลเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวต่อไปนะคะ เงินที่ได้มาก็ไม่ไปไหนหรอกก็อยู่กับหมากับแมวนะคะเพราะให้พวกเขาได้อยู่ได้กิน ค่าวัคซีนค่ายาหยอดค่ายาเห็บหมัดยาพยาธินะคะแม่เกียงมีครบให้ลูกๆเลยนะคะ ลูกต้อง ถ่ายพยาธิหยอดเห็บหมัดนะคะ หยอดไหลในหูนะคะ ต้องหยอดให้พวกเขา สนุกกันเหลือเกินสนุกเหลือเกิน ขวัญข้าวลูกขวัญข้าว ขวัญข้าวมาหาแม่มาลูกมา ขวัญข้าว โอ้ มาลูกมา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 โอ้มาหาแม่มาลูกมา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  โอ้ไปลูกไปไป หาแม่นะคะ อืมหาแม่นะคะลูก จ้า ใครทำหนูคะ ใครทำขวัญข้าวให้ของแม่โอ้ดูน้องวิ่งน้องวิ่งลูกน้องวิ่งน้องวิ่ง จ้า จ้าจ้าจ้าไปทางนี้ลูกทางนี้ไป อึ๊บอืมมามาหาแม่มาลูกมา ขวัญข้าวทางนี้ลูกหาแม่หาแม่ทางนี้ลูกมามานี่มาหาแม่แม่อยู่ทางนี้ลูก หนู ขวัญข้าวเอ้ยมาหาแม่ลูกไป มาหาแม่นะคะ มานั่งกับแม่ลูกมาโอ้ยนั่งกับแม่นะคะลูกอืมคนเก่งของแม่นะคะลูก คนเก่งของแม่ คนเก่งของแม่นะจ้า จ้ารู้แล้วค่ะลูกอ่านั่งตักนั่งตักนั่งตักจ้า นั่งตักนะคะ เขาอ้อนแม่เขาติดแม่ โอ้ยดูตรงโน้นสิน่ะนั่งเรียงรายกันเต็มเลย เอออย่าไปใกล้พี่พิเศษลูก มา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  ขวัญข้าวเขาขี้โวยวาย เอาความบันเทิงมาฝากเท่านี้นะคะเดี๋ยว ดูยาวไปเดี๋ยววันหลังจะไม่มีอะไรดู <laughs> วันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะคะพ่อแม่บอกดูกำลังเพลินเลยเวลาแม่เกียงทำคลิปอ่ะ ชอบพูดกันว่าดูกำลังเพลินเลยจบแล้วประมาณนี้นะคะ <laughs> เดี๋ยวไว้ดูคลิปหน้ากันบ้างเนาะคลิปนี้ยาวแล้วนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมที่ไม่กดข้ามโฆษณานะคะที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้นะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาอยู่ในช่องของปังปอนลูกแม่เกียงและช่องแม่เกียงและแมวจรนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีนะคะ